ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับ วันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณวีรศักดิ์ครับ คุณวีรศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เล่นกอล์ฟมานานยังครับ
ก็ห้าหกปีครับผมครับ
ห้าหกปีสม่ำเสมอไหม
ก็อาทิตย์ละครั้งครับ
ทีละครั้งใช้ได้นะ
ครับ ครับ
แล้วสกอร์เป็นไง
แต่ไม่ค่อยซ้อมครับ
ไม่ค่อยซ้อมโอเค
<laughs> ครับ
สกอร์
สกอร์ประมาณ เก้าสิบบวกลบครับ
เก้าสิบบวกลบ
ครับผม
มาวันนี้
เอ่อปัญหา driver ครับผม
เกิดอะไรขึ้นครับ
driver ตีแล้ว cut นะครับผม
อือฮึ
พยายามออกซ้ายแล้วก็ค่อยเลี้ยวเข้าขวาเพราะฉะนั้นมันจะเสียระยะ
ก็คือซ้ายแล้วขวา
ใช่ครับ
Classic Slide
ครับผม
เหล็กเป็นไหม
ก็เป็นนิดหน่อยครับ
เป็นนิดหน่อยเหล็กสั้น
ครับ เหล็กสั้นไม่ครับ
เหล็กกลาง
เหล็กกลางนิดหน่อยครับ จะเป็นยาวจะเริ่มเห็นชัดขึ้น
ยาวเริ่มเห็น หัวไม้หนึ่งนี่ชัดเจนที่สุด
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปชมภาพดีกว่าครับว่าอะไรที่ทำให้วง Swing นั้นเฉือนแล้วก็สไลด์ไปชมเลยครับ
ครับ ครับ
ปัญหาการตีซ้ายแล้วก็ไปขวาของคุณวีรศักดิ์นั้นก็คือ Classic Slide นี่เองครับจะเห็นว่าในช่วงของการ downswing นั้นแนวไม้มีลักษณะอาการคร่อมออกไปทางด้านนอกนะครับและหน้าไม้ที่เปิดในช่วงของการ Impact ก็จะส่งผลทำให้ลูกนั้นเคลื่อนที่ไปทางซ้ายก่อนแล้วก็ ม้วนกลับมาทางด้านขวาครับ สำหรับวง Classic Slide นั้นก็แน่นอนนะครับก็คือแนวที่คร่อม
ครับ
นะครับบวกกับหน้าไม้ที่เปิดนะครับ ช่วงแรกที่ลูกออกมันก็คือเกิดจากอิทธิพลของแนวเพราะนั้นเมื่อแนวเราคร่อมนะครับเป็น outside in ลูกก็จะสตาร์ทไปทางซ้ายก่อน
ครับ
นะครับบวกกับหน้าไม้ที่เปิดซึ่งก็จะเป็นผลไปช่วงปลายของ ball flight ก็คือออกไปทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวกลับมาทางขวา
ครับ
นะครับอันนั้นคือเป็น Classic Slide ธรรมดา นะครับ มันธรรมดาจริงแต่วิธีแก้มันไม่ธรรมดา เพราะว่าอย่างที่เคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าทิศทางของลูกเนี่ย มันคืออิทธิพลของสิ่งสองสิ่งมันเป็นสมการสองตัวแปรเสมอ
ครับ
และเมื่อเป็นสมการสองตัวแปร นะครับ เวลาปรับเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราต้องปรับถึงสองตัว นะครับแนวที่คร่อมก็ต้องมาปรับเป็นแนวที่ไม่คร่อมให้เป็น
ครับ ครับ
inside out ไปหรือหน้าไม้ที่มันเคยเปิดอยู่ก็ต้องทำให้มันไม่เปิด นั่นกลายเป็นสองตัวแปร แต่มันมีทริคอยู่นิดนึงนะเวลาเราแก้สมการสองตัวแปร เราจะให้ตัวแปรหนึ่งเป็นตัวแปรที่ fix ก่อน
อืม
เป็นค่าคงที่ไว้ก่อน แล้วให้อีกตัวแปรหนึ่ง ปรับตามตัวแปรนั้นไป
ครับ ครับ
ในที่นี้นะครับขอให้ปรับแนวก่อน นะครับให้แนวเป็นแนวที่คงที่ก่อนเสมอ
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวหน้าไม้มันจะปรับตามมา
อืม
เพราะกอล์ฟนะครับมันมีเรื่องตลกอยู่นิดนึงว่า หน้าไม้เดียวกันเนี่ย นะครับยกตัวอย่างครับหน้าไม้เดียวกันเลย แต่ถ้าแนวไม่เหมือนกันคือแนวหนึ่งเป็น inside out เมื่อไหร่นะครับยกตัวอย่าง หน้าไม้อันนี้เทียบกับแนวจะเป็นหน้าไม้ที่ปิด
ครับ
นะครับหน้าไม้เดียวกันอีกถ้าแนวเป็นแนวตรงๆหน้าไม้นี้คือหน้าไม้ที่ square กับแนว
อืม
ถ้าแนวเป็นคร่อมคือ outside in หน้าไม้เดียวกันนี้อีกแหละก็จะเป็นหน้าไม้ที่เปิดเมื่อเทียบกับแนว
ครับ
เพราะนั้นหน้าไม้ที่คงที่ของเราเนี่ยเมื่อแนวไม่คงที่ มันจะ กลายเป็นสองอันไม่คงที่เลยสักอย่างเดียว
ครับ
นะครับนั้นถึงอยากเวลาเราปรับทิศนะครับย้ำนะเวลาเราปรับทิศให้ปรับแนวก่อน
ครับ
ให้แนวเป็นแนวที่คงที่ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหน้าไม้มันจะปรับตามเอง
ครับ
นะครับ อันนี้วิธีปรับแนวในกรณีที่คนตีคล่อมก็คือปรับแนวไหล่นั่นเอง
ครับ
นะครับ มันจะคล่อมไม่คล่อมก็คืออยู่ที่ตัวไหล่ของเราเพราะตัวไหล่ของเราจะเป็นตัวคุมแนว
ครับ
และ หน้าไม้จะใช้ตัวของมือเป็นตัวคุม นะเพราะว่า ในเมื่อมันมีสองตัวแปรมันก็ต้องมีสองตัวคุม เพราะถ้าตัวใดตัวหนึ่งคุมทั้งสองตัวแปรจะทำไม่ได้ มันจะได้อย่างเดียว
ครับ
นะครับบางคนจะใช้มือคุมทั้งแนวทั้งหน้าไม้เนี่ยจะมีปัญหามากนะครับ นั้นเมื่อมีสองตัวแปรก็ต้องมีสองตัวคุม
ครับ
ตัวคุมแรกคือตัวคุมแนวก็คือตัวไหล่นะครับเมื่อเรา backswing เราอยากเป็น inside out เราก็พยายามยิงไหล่ไปทางขวานะครับไหล่พยายามชี้ไปทางขวาไว้ก่อน คนที่ตีคล่อมก็คือไหล่เราจะรีบเปิดก็คือชี้ไปทางซ้ายนั่นเอง
อืม
นะครับนั้นเราไม่อยากคล่อมเราก็พยายามจะจัดแนวไหล่ให้ นะครับชี้ไปทางด้านขวา ปั๊บเหมือนเราสวิงไปทางด้านขวา นะครับแล้วไม้เขาจะตกไปทางด้านในเองนะถ้าไหล่เราตั้งเซตไว้ถูกมันก็จะตกไปทางด้านในเองแล้วเราก็เหวี่ยงออกไป นะครับถ้าไหล่เราตั้งไว้ผิดคือเปิดเร็วเขาจะถูกเหวี่ยงออกไปด้านนอกมันจะกลายเป็น outside in อีกนะครับเพราะฉะนั้นการคุมแนวก็คือคุมไหล่
ครับ
ตัวที่สองก็คือตัวหน้าไม้ก็คือการ release นะครับ การ release ข้อมือโดยใช้ณตอนนี้นะครับขอให้ อย่าไปคิดถึงตัวอวัยวะ ให้คิดถึงตัวนี้เลยนะอุปกรณ์เลยว่า นะครับความรู้สึกคือว่าเมื่อเรามาด้านปั๊บจากด้านในปั๊บเนี่ยนะครับความรู้สึกนะครับในช่วง impact นะอยากให้คุณวิศักดิ์รู้สึกเป็นปลายไม้แซงคอไม้ผ่านไป ไว้ก่อน นะเพราะบางคนการจับ grip จะไม่เหมือนกันการ
ครับ
release จังหวะ release จะไม่เหมือนกันเพราะนั้นจะไม่มี absolute ว่าเมื่อถึงตรงนี้มือจะเป็นอย่างนี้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 ไม่ใช่ นั่นอยู่ที่เรา นั้นตราบใดที่เรามาถึง impact ปั๊บแล้วปลายไม้แซงถือว่าใช้ได้หมด นะครับและเมื่อเทียบกับแนวที่มาทางด้านในได้มันก็น่าจะเป็นลูก draw ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวหลัก แต่ของเดิมเนี่ยเนื่องด้วยเราคล่อม นั้นการคนตีคล่อมจะไป release แบบอย่างนี้มันก็จะรวบเยอะ
ครับ
รวบเยอะก็จะกลายเป็นติดการบล็อก การชัก
ครับ
พวกนั้นจะกลายเป็นอะไรที่ตามตามมากันจากการที่เป็น
ครับ
classic slide
ครับ
นั้นจะใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ
นะครับแนวเท่าที่ดูนะครับมีความเป็นไปได้
ครับ
ง่ายหน่อยแต่ตรงนี้อาจจะยากนิดหนึ่ง
ครับ
แต่อย่างที่บอกอย่ารีบ นะครับหาตัวแปรตัวหนึ่งให้มัน fix ไว้ก่อนก็คือตัวแนว
ครับ
แล้วเดี๋ยวตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวหน้าไม้มันจะเริ่มปรับตามไปเอง
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
ใช้เวลาเหมือนกันเคสนี้
ครับผม
นะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
เคลียร์
ครับ
เดี๋ยวให้เวลาคุณวีรศักดิ์ซ้อมนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวจะซิว่าจะพอทำได้ไหมเดี๋ยวไปชมภาพกันครับ
ครับ ครับ ครับ
หลังจากที่คุณวีรศักดิ์เข้าใจการควบคุมแนวนั้นนะครับจะเห็นว่าในช่วง downswing นั้น ระนาบของไม้จะเข้ามาทางด้านในได้มากขึ้นก็จะส่งผลทำให้แนวการสวิงนั้นเป็นลักษณะที่เป็น inside out ได้ดีขึ้นอาการเฉือนก็น่าจะลดลงบวกกับถ้าควบคุมหน้าไม้ได้ดีขึ้นแล้วการตีลูกนั้นจะตรงขึ้นครับ นั่นแหละครับคุมแนวไว้ก่อนอย่างนั้นแหละ
ครับครับ
นะคุมแนวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งหน้าไม้เขาจะเริ่มปรับตาม
ครับ
นะครับคราวนี้มีมีข้อแนะนำอีกหนึ่งอันนะครับ ให้ลองตี driver ขึ้นเต็มวงนี่แหละ
ครับ
นะครับแต่ว่า ตีสักร้อยหลาพอ
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวจะสังเกตว่าไม่ว่าเราจะตีไกลร้อยหลาร้อยห้าสิบหลาสองร้อยหลาสองร้อยห้าสิบหลาเนี่ย flight pattern มันจะเหมือนเดิม
อืม
นะครับเพราะนั้นวิธีก็คือ ลงมาเกียร์หนึ่งก่อน
ครับ
driver หนึ่งร้อยหลานี่แหละถ้าเราคุมเริ่มคุมได้เราค่อยเข้าเกียร์สองต่อ
ครับ
แล้วเราค่อยๆเข้าเกียร์สามต่อเพราะเราอยู่เกียร์หนึ่งเนี่ยสวิงจะช้า
ครับ
เราจะมีเวลานึก แล้วก็มีเวลาที่ทำให้กล้ามเนื้อของเรา respond กับสิ่งที่เรานึก
ครับ
ถ้าเข้าเกียร์ห้าเลยปุ๊บมันจะเร็ว
ครับ
นึกได้บางทีทำไม่ทัน
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าบางบางบางลูกดีเนี่ยบางทีมันนึกไม่ออกมันแยกความรู้สึกตรงนั้นไม่ได้
ครับ อืม ครับ
นะครับมันเริ่มจากช้าๆก่อนแล้วค่อยไล่ขึ้นไป
ครับ
นะครับ
ครับผม
โอเคคุณพิศักดิ์จะมีอะไรฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณรายการโปรวินนะครับและรายการ Tee Off นะครับที่ให้คำแนะนำซึ่งเป็นประโยชน์มากก็ต้องต้องตัวนักกอล์ฟเองต้องไปปรับปรุงนะครับครับขอบคุณมากครับครับครับ
ครับยินดีครับ ครับ ก็ยินดีครับ นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ ทางรายการมอบของที่ระลึกนะครับจะมีผลิตภัณฑ์จากปิงนะครับอันนี้มอบไว้
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีนะครับครีมนะครับ Dry and Tighter นะครับ
ครับ
ครีมทามือนะครับทำให้จับกริบกระชับขึ้น
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับครับ
พร้อมกันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณ สองสี่เจ็ด Yard Driving Range นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ลูกกอล์ฟที่ใช้ในการถ่ายทำในวันนี้นะครับพบกับผมแขกรับเชิญต่อไปในคราวหน้าครับ